ในฐานะแฟนพันธุ์แท้รุ่นนี้รุ่นอะไรครับ
S22 Ultra
ถูกต้อง แล้วรุ่นนี้ล่ะ
S23 Ultra ครับ
ถูกต้อง แล้วรุ่นนี้ล่ะครับ
S24 Ultra ครับ
โอ้โห ถูกหมดเลยสุดยอด
ทานโทษนี่มันเก่าหมดแล้วหมี
อ่ะ
ตอนนี้เราต้องมาจัด Samsung Galaxy S25 Ultra กันแล้ว
โอ้โห อยากได้
ต้องเปลี่ยนแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ขายของไปปะเนี่ย
สบายดีทุกคนนะครับ พัดดรอยแซนครับผม
มีผู้ดอยแซนครับ
อยู่กับ Samsung Galaxy S25 Ultra นะครับ
โอ้โห
Galaxy AI ตัวใหม่นะ
โอ้
กล้องซูมที่ดีขึ้น ใช่ไหม
อัลตร้าไวก็ดีกว่า
ถูกต้องนะครับผม งานนี้หลายคนก็โอ้โหอยากจะเปลี่ยนแล้ว หรือไม่ก็จัดตัวใหม่กันไปเลย
ใช่เลยครับ
เราก็เลยจะมาช่วยทุกคนนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณใช้ Samsung รุ่นเก่านั้นอยู่อย่างเช่น
อ่ะ นี่เลย S22 Ultra
พวก 22 23 24 เนี่ยควรจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาลองไล่เรียงไปทีละรุ่นเลยแล้วกัน
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลยครับ
ใช่
จะบอกว่าดีไซน์พื้นฐานของ Samsung เนี่ยก็เหมือน
ถ้าเป็นตอน S 22 23 24 เนี่ยมันจะมาในทรงที่ถือ
โอ้โห
24 แล้วกันนี่
ไหนพี่ว่า 24 อ่ะ 22 23 แล้วก็ 24 25
ใช่นี่ครับนี่ ก็จะเห็นนะครับผมว่าลักษณะการออกแบบเนี่ยมันจะมีความเป็น Galaxy Note อยู่ถูกไหม
ใช่เลยครับเหลี่ยม
ใช่นะครับมีขอบโค้งด้านข้างเล็กน้อยนะครับตรงเวลาเราจับแต่ถ้าเกิดเป็น 25 Ultra นะครับตอนนี้จะเห็นว่าเขาปรับดีไซน์ใหม่แล้วความมนความโค้งของตัวเครื่องเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้ดูมุมนี้
ๆลองดู ตรงมุมเครื่องเนี่ยก็จะมีความโค้งมนมากกว่า
ใช่นะครับ
จากที่เดิมๆเป็นเหลี่ยมๆมาตลอด
เกิดดูจากพวกนี้ขอบมันเหลี่ยมทุกตัวเลยเห็นปะ
ใช่
22 24 มานะครับก็ขอบเหลี่ยมเนี่ยตั้งแต่ 22 มาเลย
ใช่ นี่เอา22
ซึ่ง S25 Ultra ครับก็นี่แหละครับขอบจะเป็นแบบโค้งมนไปแล้วปรับดีไซน์ใหม่ไปเลยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือพอพูดถึงดีไซน์ตัวเครื่องแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนจับครั้งแรกๆรู้สึกเลยคือความเบา
จับแล้วรู้สึกเลยคือ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณไล่มาจากตอน 22 23 เนี่ยน้ำหนักใกล้เคียงกัน
ใช่ครับประมาณ230
230 40 ประมาณนี้นะครับโอ้โหพอเป็น 24 Ultra เราว่าเบาขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในช่วง เฉียดเฉียด230 อยู่
มัน232รุ่นนี้
232 ครับแต่พอเป็น 25 Ultra นะครับน้ำหนักคือมันกลายเป็น218 กรัม
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
<chuckles> ใช่
ถูกต้องเดี๋ยวลอง
ลองจับดู อันนี้ผมถือ S24 ก่อน
ให้คุณหลับตาเลยก็ได้
โอ้โห ก็ประมาณนึง อีกเครื่องนึง โอ้โห เฮ้ย มันหนัก นี่เบาแล้วใช่ไหมพี่ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยว อ้าว <chuckles>
อันนี้ S23
อ๋อ
นี่
เดี๋ยว S20 อันนี้
ลอง
S25 โอ้ เบาขึ้นครับ รู้สึกได้
เบาเลย
ใช่
นะครับ
โอ้แต่แบบ
ไปลองจับเครื่องจริงกัน feeling มันแตกต่างแน่นอน
ใช่ครับ
อันนี้ตอนนี้ภาพหลุดออกมาแรกๆนะหลายคนก็บอกว่าอ้าวดีไซน์มันไปคล้ายกับพวก Galaxy S บางคนหนักเลย
Galaxy A เลย
เขาเรียกว่ามันเป็นดีไซน์แบบเดียวกัน
แบบดูไม่แพงหรือเปล่า
แต่
วันดีไซน์ครับ
มันก็ไม่ได้โค้งจนรู้สึกเหมือนเป็น Galaxy S ตัว 25 25 Plus นะยังคงน้อยกว่านะครับผมแต่แน่คือ
ใช่
feeling ในการถือใช้งานเนี่ยมันเปลี่ยนจากรุ่นก่อนๆแน่นอนเพราะว่าขอบ อันนี้คือไม่โค้งแล้วนะครับไม่เหลือความโค้งเลย
แบนๆเลย
ถูก
ตัดเหลี่ยมเลยครับ
ใช่แล้วก็นี่เลย
หน้าจอ
หน้าจอ ตอนนั้นบอกว่า S24 มันยังโค้งอยู่นิดนึง
นี่ S24 อยู่นี่
อ้าว เยอะเกินไปแล้วเนี่ย
ผมถือ <laughs> S24
นี่ ที่หลายคนบอกว่า S24 มันยังแอบโค้งอยู่นิดนึงนะครับ
บางคนบอกแบนแล้วนะ S24 อ่ะนี่แบนกว่า
มันก็แบนแล้วนะ ค่ายจีนมา quad curve โค้ง4ด้าน ตอนนี้ครับ
<laughs>
S25 นี่คือ เป็นไง
โห เรียบเลย
ไม่แล้วไม่มีแล้วไม่โค้งแล้ว
ไม่โค้งไม่อะไรเลย
ไม่สามารถจะมาเอ๊ะมันแอบโค้งอยู่ไม่เอาไม่เปลี่ยน
ลองเทียบกับ S22 ไหม S22 นี่โค้งเต็มสูบเลยโค้ง
นี่
<laughs> โค้งหน้าหลังจับไปนี่วงเป็นโค้งเลย
อันนี้คือไม่โค้งแล้วนะครับแบนเรียบเลย นี่เผื่อใครแบบว่า
แบบนี้
อยากได้จอแบนสักทีนึงตอนนี้ Samsung จัดให้กับ
ใช่
S25 Ultra ครับจอเรียบแบนไปแล้วแล้วก็มีการอัปเกรดตัวจอด้วย
พี่ ลดแสงหน้าจอหน่อยจอมันสว่างมากเลยพี่
โอเคสว่างไปเหรอ
โอ้โห
ไง panel ก็สว่างด้วยเห็นปะ
นี่ไงเขาอัปเกรดขึ้นแล้ว
พอยัง
โอเคครับโอเค
อีกนิดนึง
ลดอีกได้ไหมลดอีกนิดนึง
ได้อีกนิดนึง
โอ้โห
โหนี่เหลือแค่นี้แล้วนะ
ปรับสุดไปเลย
เหลือแค่นี้แล้วนะ
<laughs>
นิดนึงได้ไหมนิดนึงนิดนึงพี่นิดนึง
เฮ้ยนี่โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
โอเคยัง
ต่อเป็นขายของเลย
เนี่ย ถูก
<laughs>
ใช่มาขึ้นสเปคได้เลยความสว่างเท่าไหร่
น่า
LTPO เวอร์ชันไหน
<laughs>
นะ
เคลือบ
ตัวนี้นะครับขอบจอบางกว่าเดิมด้วยแล้วก็อัปเกรดตัวของกระจกหน้าจอเป็น
ใช่ครับ
Armor เวอร์ชัน2แล้ว Gorilla Armor เวอร์ชัน2นะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของตอน S24 Ultra ก็คือการเคลือบสารลดแสงสะท้อนเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ก็คือจัดเต็มครับเรียกว่าเวลาใช้งานเจอพวกแสงไฟเนี่ย ตัดแสงสะท้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
ลองเทียบไหม
ใครที่เคยฟินกับตอน 24 Ultra มาแล้วนะครับ 25 Ultra นี่ก็ ดีขึ้นอีก
ว่า
ในเรื่องของ One UI 7 ที่มาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็
ครับผม
Galaxy AI ที่ได้แบบฟีเจอร์ครบชุดด้วย
โอ้โห
ไง S22 คุณอะไหนเป็นดิ
นี่ไง S22 ผม
AI มีหรือเปล่า
มี Galaxy AI อ่ะมี
เฮ้ยมีอะไรบ้าง
โห
แต่งรูปมีไหม
แต่งรูปมี
Get to Image มีไหม Circle to Search มีไหม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอย่างนั้นอะ
<laughs> ได้มาเต็มสูบเลย
เรียกว่าได้เยอะกว่าที่ผมคิดอีกนะครับตอนแรกคิดว่าจะได้แค่พวก
ใช่
Circle to Search กับแต่งภาพนิดหน่อย
ตอนแรกคิดว่า Sketch to Image จะไม่ได้แล้ว ได้
ได้เฉยเลย
มาช้าหน่อยแต่มา
ทานโทษ Samsung ครับอัปเดตเยอะขนาดนี้แล้วใครจะเปลี่ยนมา
นั่นน่ะสิ
ไม่ถือว่าเป็นข้อดีของเขาก็คือว่า
ใช่ครับ
อัปเดตซอฟต์แวร์ให้หลายเวอร์ชัน
อืม
แล้วก็แม้แต่พวกฟีเจอร์ที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ด้วย
ครับ
ก็ 22 Ultra ยังได้อยู่เลย
ใช่ แต่ก็อาจจะแบบเรื่องของการประมวลผลภายในไง อาจจะช้ากว่า
อ๋อใช่
เพราะว่าชิปเป็นเวอร์ชันเก่า
ช้ากว่า ถูกต้องนะครับผมแล้วก็
อา
เอาจริงคือหลักๆก็จะเป็นเรื่องของนี่แหละทั้งตัวแบตเตอรี่ชิปเซ็ตเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดต่อไปมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็คงจะรับไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ ผมก็คิดอยู่ว่าน่าจะไม่ได้แล้ว
สุดๆแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ได้เป็น
อืม
Snapdragon 8 Elite นะครับตัวใหม่ด้วย
ครับ
ซึ่งเอาจริงโครงสร้างมันเปลี่ยนหมดเลยไงคือพวกชิป gen เก่าๆนะครับมันเป็น
ครับ
Snapdragon สถาปัตยกรรมเดิม
อืม
เป็น Kryo Core
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้คือพอเป็น Snap 8 Elite แล้วอะมันเอาโครงสร้างที่บริษัทใหม่ที่ทาง Qualcomm เขาไปซื้อมาไงเป็น Kryo Core การประมวลผลโดยรวมเนี่ยคือเร็วขึ้นเลยชัดเจนทั้ง
ครับ
CPU GPU และ NPU ด้วย
โอ้โฮก็
ทำให้เรื่องของพวก AI ทั้งหลายแหล่ที่มันตามมานะครับมันก็เลยจะแบบกระโดดขึ้นจากรุ่นก่อนๆแบบหลายเท่าเหมือนกัน
อืม อืม
มวลผลเร็วขึ้นการรับฟังเวลาพูดคุยภาษาไทยหรือการแปลงจากคำพูดเป็นภาษาเนี่ยมันก็เร็วขึ้นด้วย
อืม
ส่วนหนึ่งมาจากตัวชิปเซ็ตเองด้วยนะครับ
ครับผม
และบอกเลยว่า Snap 8 Elite นะครับบน Samsung Galaxy S25 Series เนี่ย
อืม
ไม่เหมือน Snap 8 Elite ก่อนหน้านี้นะ
อ้าว ทำไมอะ
ที่มีขายกับ
เขาเปิดตัวกันไปหลายแบรนด์แล้ว
ยี่ห้ออื่น อันนี้มัน for Galaxy คือเขาเรียกว่า
อ้าว
Samsung เนี่ยเขาจะไปคัดเอาตัว CPU ที่แบบ performance ดีสุด
อืม
แล้วแบบเร่ง clock speed ได้ขึ้นไปนะครับแบบ3 GHz กว่าๆเนี่ยจะอยู่บน
อืม
Samsung Galaxy S25 เป็นตัวแรกๆคัดเหมือนกับว่าเป็นเกรด
เรียกว่าคัดมาแล้ว
A อ่ะ
ครับ
เอาออกมานะครับใช้กับ Samsung ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยชิปเซตตัวใหม่นะครับมันก็มีผลกับการประมวลผลภาพถ่ายด้วย
ครับ อา เพราะอย่างที่หลายคนบอกอะครับว่าสเปกกล้องเนี่ยเอาจริงไม่ได้อัปเกรดจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ใช่ มันก็แบบกล้องหลักสองโอ้ตั้งแต่
เซนเซอร์หลัก 200 ล้านตัวเดิม
S23 แล้ว200 ล้านเนี่ย ใช่ไหม
แล้วก็มี Ultra Wide Telephoto ใช่ไหมที่ปรับระยะบ้างเล็กน้อยแต่นี้คือ
ต้องมี ใช่ ใช่ครับ อืม
ด้วยความที่ชุดเซนเซอร์นะครับอาจจะไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่
ครับ
แต่เรื่องการประมวลผลนะครับทั้งเรื่องของตัว Galaxy AI One UI 7 แล้วก็จากตัวชิป Snapdragon ด้วย
อืม
ถ้าเกิดมาลองถ่ายจะเห็นเลยว่าเฮ้ย ลักษณะของภาพการเกลี่ยเรื่องของ noise การจัดการเรื่องของความคมชัด อะไรพวกนี้แตกต่าง
อืม ที่บอกว่าแตกต่างเนี่ย มันจะต่างจาก S24 กันหรือเปล่า
ทำไมอ่ะคนออกจะชอบ
โอ้โห <chuckles> ชอบกัน โอ้โห <chuckles> ถล่มทลาย
คือถ่ายภาพคนไม่ได้เลยนะครับธรรมชาติจ๋ามาก
ใช่ครับ อืม
แล้วดึง dynamic จนแบบว่า
ใช่
คือผมถ่ายหน้าผมนะ
อืม
ดาวอังคาร
โอ้โห <chuckles>
แล้วก็เหมือนกับที่ทุกคนรู้กันนะครับผมเราก็พยายามจะเฮ้ยแก้ได้ไหมมีอัปเดตตอนไหนก็พยายามแจ้งตลอด
เออ อืม
แต่ก็อัปเดตก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวมาดู
ใช่ผ่านมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> S25 ดีกว่า
ครับ
รอบนี้นะครับภาพ Portrait Skin Tone โดยรวม
อืม
ดีขึ้นแค่ไหนเนี่ยเรามาดูกันนะครับเทียบไปเลยทีละกล้องทีละกล้องนะครับคือเราไล่ตั้งแต่
ครับ อืม
S22 เลยแล้วกันเผื่อใครแบบว่าอยากจะรู้ว่าถ้า
อามาเลย
S22 มา 23 มา
ใช่
24 ถึง 25 เนี่ยกล้องมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม อืม
คือต้องบอกว่า 22 23 แตกต่างกันไม่เยอะ
ใช่แล้วหลายคนจะชอบโทน23มากกว่าเสียด้วย
ใช่ไหม สดๆหน่อยสดๆหน่อย
ใช่
นะครับแต่ว่าตอนนี้แล้วพอไป S24 ปั๊บเนี่ย มันมีความธรรมชาติมากขึ้น
คนช็อกเลย
คนงงอยู่ดีพี่ก็เปลี่ยน
<laughs> เอ๊ะ อ้าว <laughs> ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือ S25 ครับเรียกว่าเรื่องการถ่ายคนเนี่ยดีขึ้น
อืม
ยังธรรมชาติอยู่นะ
สีมันเนี่ยไม่ได้เท่า S22 23แต่ว่ามันดูดีกว่า S24
คือมีการเกลี่ยใบหน้าที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับไม่ได้เน้นละเอียดจนเกินไป
อืม
แล้วก็เรื่องของความคมชัดของทั้งใบหน้านี่ดีกว่าเดิมด้วย
อาใช่ครับผม
ตอน24 Ultra หลายคนที่ถ่าย portrait ใกล้ๆหรือว่าเป็นแบบช็อต close up เห็นว่าบริเวณดวงตามันจะแอบไม่ค่อยคม
ขุ่นๆยังไงไม่รู้อืม
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือ25 Ultra ครับ ชัดทั้งหน้า
ใช่เลย
ดีเลยนะครับ
ผิวนี่ออกดูชมพูนิดๆด้วย
ใช่เรียกว่าถึงเวลาจะไปใช้ต่อปรับแต่งต่อก็ง่ายขึ้นด้วย
โอ้โฮอย่างงี้คนใช้ S24 ก็มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนแล้วนะ
<laughs> นะอาจจะนิดนึงเหมือนกัน่
<laughs> ใช
นะครับเพื่อใครแบบว่าเจอเฮ้ยปัญหากล้องเรื่องแล้วก็ใครที่ใช้22 23อยู่ไง
อา
พอเจอ S24 ตอนนั้นพอคนรีวิวเรื่องกล้องไปว่าเฮ้ยมันถ่ายคนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืมใช่ก็
ก็เลยชะลอไว้ก่อน
อืมเมื่อกี้พูดถึงรูปภาพไปแล้วแล้วอย่างสายคอนเสิร์ตเนี่ยชอบซูมไงวิดีโอซูมต่างๆดีขึ้นไหมพี่
ดีขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย S25 Ultra เขาใส่ตัวฟีเจอร์ที่เรียกว่าเป็น Smooth Zoom มา
อืมมัน
Smooth Zoom เนี่ยมาช่วย2อย่าง
ครับ
อย่างแรกก็คือจากเดิมตอนที่เราพยายามสลับเลนส์
อืม
นะครับหรือว่าใช้ตัวซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันจะเป็นแบบ step step step
อาใช่เวลาจังหวะสวิตช์เลนส์ต่างๆอืมใช่ครับ
แล้วมันดู บางครั้งเราขยับช้าขยับเร็วมันดูกระตุกกระตุกใช่ไหม ครับแต่ตัว Smooth Zoom เนี่ยช่วยในเรื่องของการขยับเลนส์หรือว่าการซูมภาพให้มันนิ่งขึ้นนวลขึ้น
อืม อา
นะครับแล้วก็ยังช่วยเรื่องตอนสลับเลนส์ด้วย
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาใช้ S22 23 24 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาเราซูมไถสถานหรือจะใช้ตัวเลื่อน slider ก็ตามเนี่ย
อืม
มันจะมีช็อตที่มันเด้งเนี่ยลองดูก็ได้นี่ไง
1x จะไป 2x แล้ว 3x เงี้ยเอออาลองดู
เนี่ยดูเลยไถไปเนี่ยเห็นป่ะ จากเราโฟกัสหน้านางแบบอยู่นะพอเราไถซูมซูมนะ
ครับ อืม
ปุ๊บเด้งแล้วเห็นไหม
เออ
กลายเป็นแบบช่วงตัวละ
ใช่ครับ
มันถึงก็กลายเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
มันมีการขยับตรงชิ้นเลนไง
ขยับชิดเลนก็ต้องเลื่อนกล้องตามมาครับ
ครับ
แต่25 Ultra ครับตอนซูมเนี่ย เนียนเลยนิ่ง
อือฮึ
คืออาจจะเห็นว่าในบางช็อตบนจอดูดนิดนึงนะ
มันจะมีแบบจึ๊ก
แต่ว่าเนื้อไฟล์จริงๆไม่เป็น ตัวไฟล์วิดีโอที่บันทึกมาครับ
อืม
AI มันช่วยมา gen แล้วก็เติมเฟรมให้ทำให้ภาพมันกลับมาอยู่ตรงกลางเรียกว่าระหว่างที่ไปดูคอนเสิร์ตคุณซูมเข้าไป
ครับผม
ไม่ต้องคอยแบบอ้าวเด้งและขยับตามไม่ต้องแล้วอันนี้คือง่ายและก็ดีมากๆแล้วก็การประมวลผลเรื่องของNightography
ครับผม
ภาพกลางคืนแสงน้อยอันนี้ก็ดีขึ้นด้วยส่วนหนึ่งก็มาจากนี่แหละตัวชิป
อืม
Snap 8 Elite ตัวใหม่ด้วยร่วมกับตัวของ Samsung Pro Visual Engine ตัวใหม่
ครับ
นะครับเนี่ยถ้าเกิดลองสังเกตดูไม่ใช่แค่เรื่องของวิดีโอด้วยนะ
อืม
แม้แต่ภาพถ่ายเห็นปะ
อา
เวลาถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับถ้าเกิดลองซูมเข้าไปดูอะ ไอ้ส่วนที่มันเป็น noise จากรุ่นก่อนๆตัวนี้คือเกลี่ยดีขึ้นมากเขามีการเก็บรายละเอียดเรื่องของพวก noise ต่างๆครับสีแดงสีเขียวจัดการได้ดีขึ้นถ่ายภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูมีความเนียนมากขึ้น
ครับ ใช่เลย
detail ก็ยังอยู่ด้วย
ครับ
เนี่ยลองเทียบภาพชุดนี้ดูนะครับแบบเราซูมไปทีละจุดทีละจุดซูมไปที่นางแบบก่อน
อืม
เฮ้ยหน้าคนที่เดินกลับมาเป็นยังไง
โอ้โฮสวย
ดีเนียนกว่าดีกว่านะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนๆคือเป็นเม็ดพิกเซลละแตกเป็นจุดเป็นจุดเลย
เนียนเลยครับ ใช่มันจะเป็น อ่าเป็นใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือไม่แต่เป็นระยะไกลๆนะ
อืม
เรียกว่าตัวของ AI มันช่วยทำให้ภาพออกมาเนียนขึ้นรวมถึงงานวิดีโอด้วย
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องภาพไปแล้วขอเรื่องเสียงหน่อยลำโพงเป็นไงพี่
โอ้อันนี้ทุกคนแทบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเฮ้ยเสียงลำโพงมันก็โอเค
อืม
แต่ ตั้งแต่รุ่นก่อนมานะ
ใช่
ก็มีความใสมีความสว่างมิติประมาณนึงแต่ที่ขาดไปจริงๆคือ
ครับ เบส
ครับรอบนี้ S25 Ultra นะครับจัดเบสมาให้คุณแล้ว นี่พร้อมจะเป็นปูเต้นกันแล้วหรือยังครับ
อ่ะ
24 Ultra มาก่อนเลย
มาแล้ว เนี่ย เออ
บอกตรงว่าการจะฟังเพลงจากมือถือผ่านไมโครโฟนเราไป
ครับ
ลำโพง PC
อืม
ลำโพงมือถือคุณนะครับมันคงจะไม่เหมือนกันหรอก
ใช่
ไปลองฟังที่หน้าช็อปได้ถามว่าเบสมาไหมดีขึ้นกว่า24 Ultra ไหมดีขึ้นกว่า
ดีกว่าครับ
แต่ถ้าคุณไปลองเทียบกับถ้าเกิดว่าเป็นiPhone
อืม
อาจจะมีเรื่องของลำโพง iPhone บอกตัวว่าเบสหนักกว่านี้
ใช่เพราะว่ามิติดีกว่าด้วย
ขึ้นอยู่ว่าใครชอบมิติในสไตล์ไหนนะครับแต่ว่าพอลำโพง
อืม
iPhone เขาเบสมันหนักหน่อยแล้วไอ้พวกเสียงกลางกับเสียงแหลมก็จะบางลงนิดนึง
ครับ อืมใช่
นะครับถ้าเกิดลองฟังเทียบกันก็จะรู้สึกได้ยังไงเรื่องเสียงนะครับเผื่อจะลองเทียบกับ iPhone ไปลองอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
อืม
เทียบ iPhone ให้ดู รอบนี้เป็นเทียบกับ Samsung ก่อนเผื่อว่าใครแบบว่ามี 22 23 24 อยู่เนี่ยควรจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
เพราะหลักๆนะครับคือต้องบอกว่าเรื่องของตัวเครื่องนะครับดีไซน์น้ำหนักการจับถือก็คือเราอยู่กับมันทุกวัน
ใช่
ถ้าเครื่องเบาขึ้นมันก็สบายมือมากขึ้น
จริงครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ส่วนของตัวหน้าจอที่หลายคนบ่นว่า มันโค้งมาตลอด
ติดฟิล์มยาก
รอบนี้ 25 Ultra แบนแล้วนะครับผมไหนจะเรื่องกล้องอีกที่แบบว่าทุกคนใช้กันบ่อยๆอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
ทั้งกล้องถ่ายภาพกล้องวิดีโอ แล้วก็ลำโพงเผื่อใครแบบว่าอาจจะเปิดดูคลิปนั่งทานข้าวไปนะครับ ก็ test พวกนี้เป็นหลักๆก่อน
อืม
นะครับเพราะถ้าพูดถึงเรื่องของพวกฟีเจอร์ Galaxy AI One UI 7 นะครับ
AI
ก็คือเดี๋ยวพวกนี้คงอัปเดตตามกันมาเรื่อยๆแหละ
ใช่น่าจะได้อัปเดตอยู่แล้ว S24 นี้น่าจะได้เต็มๆเลยล่ะ
ใช่นะครับ แต่ว่าความสามารถแล้วก็ฟังก์ชัน Galaxy AI บางอย่างเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงในบางรุ่น เพราะว่าเรื่องของตัว
ใช่ครับ
AI ประมวลผลแล้วก็ตัว CPU ด้วย
ใช่
นะครับสำหรับใครที่ใช้ Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ ผมให้มีบอกก่อนดีกว่ามีใช้อยู่
ใช่ครับผม
ควรจะเปลี่ยนมาเพราะอะไรครับ
โหหลักๆเลยเรื่องกล้องครับจริงๆ S22 เนี่ยได้อัปเกรดหลายเลนส์นะเลนส์หลักก็ได้อัพเป็น200ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็ Ultra Wide แล้วก็ตัวของ Tele ที่มาเปลี่ยนเป็น 5x 50 ล้านด้วยนะครับรวมถึงหลักๆผมคือตอน S22 เนี่ยแบตมันค่อนข้างไหลนิดนึง
อ๋อเริ่มแล้ว
ใช
นะค่รับ คือพออัปเกรด One UI เวอร์ชันใหม่มันมีความสามารถมากขึ้นด้วย
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้อาจจะแบบกิน CPU เยอะขึ้นเพราะว่า
ใช่
ความแรงไม่พอ
อืม
ก็ต้องใช้พลังงานมากหน่อย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็หลักๆของผมมีประมาณนี้รวมถึงอ้อและอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของจอครับเนี่ยของ Samsung S22 Ultra มันเป็นจอโค้งเวลาผมติดฟิล์มเนี่ยบางทีแบบมันอ้าตรงข้างๆอ่ะตรงขอบโค้งอ่ะ
ก็ต้องไป UV อย่างเดียว
ใช
คุณไม่ใช่โฟกัสหรือเปล่า
่ อ้าวทำไม
ถ้าโฟกัส UV มันก็ปิดสนิทเหมือนกันนะครับ
อา
แต่รอบนี้คือถ้าเป็น S25 Ultra ครับ อย่างที่บอกจอแบนแล้วเลือกแปะฟิล์มได้มากขึ้นกว่าเดิมง่ายด้วย
อืม
รอบนี้โฟกัสมาพร้อมกับชุด Ultimate Glass Ultra Slim Premium Set เป็นชุดที่จัดมาครับเพื่อปกป้อง Samsung Galaxy S25 Ultra นะครับแบบครบจบในเซตเดียว ตั้งแต่ตัวของฟิล์มกระจก Ultimate Glass นะครับที่บางแต่ก็ปกป้องหน้าจอได้อย่างเต็มที่นะครับกระจกกันรอยเลนส์กล้องหลังแบบใสนะครับอันนี้เอาไปปกป้องเลนส์กล้องหลังแล้วก็ตัวเคสใสกันกระแทกรวมถึงผ้าไมโครไฟเบอร์เอาไว้ทำความสะอาดหน้าจอด้วยโดยตัวกระจก Ultimate Glass แบบใสครับผมตัวนี้บางมากเพียง 0.1 มิลลิเมตรนะครับติดแล้วใสสแกนนิ้วไวนะครับเรียกว่าบางเฉียบเหมือนไม่ได้ติด มาพร้อมกับ Flexible Technology นะครับผมเพิ่มความแข็งแกร่งยืดหยุ่นมากขึ้นรองรับแรงกระแทกหรือว่าตกหล่นได้ระดับ 1.5 เมตรเลยทีเดียวถูกออกแบบให้ตัวกระจกมีความใสมากๆครับเพื่อให้ภาพและสีจากหน้าจอคงคมชัดนะครับและ Case Friendly นะครับก็คือใส่เคสตัวไหนก็ไม่ดันกระจกแน่นอนโดยตัวกระจก Focus Ultimate Glass Ultra Slim รุ่นนี้นะครับมาพร้อมประกัน 1 ปีพร้อมเคลมทุกกรณีส่วนนี้นะครับเป็น Focus Perfect Clearing นะครับฟิล์มกระจกเลนส์กล้องหลังครับแบบใสเอาไว้ป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆจากกระจกกล้องหลังที่ปกติมันจะนูนออกมานะครับเพื่อให้ใช้งานได้มั่นใจมากขึ้นเวลาถ่ายภาพนะครับอันนี้เราทดสอบให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนใช้งานแล้วเนี่ยปิดกระจกไปเฮ้ยสีสันภาพแตกต่างหรือเปล่า โดยตัววัสดุที่เลือกใช้นะครับเป็นกระจกกันรอยขีดข่วนระดับ 9H นะครับแล้วก็มีการเคลือบตัว Anti Reflection ลดแสงสะท้อนจากภายนอกครับแต่ว่าไม่ลดทอนคุณภาพกล้อง อันนี้มีขายรองรับทุกรุ่นของ Samsung Galaxy S25 Series เลย อย่างที่เห็นนะครับว่าเซตนี้ของทาง Focus นะครับติดง่ายทั้งตัวกระจกหน้าจอและก็ตัวกระจกกันรอยกล้องหลัง หาซื้อได้ง่ายนะครับผ่านตัวแทนจำหน่ายของทาง Focus ทั่วประเทศจะเป็นร้าน Focus Store หรือว่าที่ออนไลน์อย่าง focusshield.com ก็ได้ แกร่งมั่นใจสแกนนิ้วไวรับประกัน 1 ปีด้วยฟิล์มกระจกโฟกัสอยู่ดีขายของได้ซะงั้น
<chuckles> เออ
นะ
เป็นไง
อ่ะ
ไม่น่าเชื่อ <laughs>
<laughs> ผมเองก็คงจะเป็นเรื่องของนี่แหละครับก็คือตัวชิปเซ็ตก็เริ่มเก่าแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็อาจจะเริ่มเสื่อมคือเอาจริงด้วยความที่
เก่าแล้ว
Samsung อัปเดตให้หลายเวอร์ชันขึ้น
อืม
อาจจะยังพอถือได้แต่ต้องเปลี่ยนแบตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ก็เป็นไปได้ใช่ครับ
นะครับแต่คือถือว่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ย น่าสลับแหละเพราะว่าเรื่องของถ้าเกิดสังเกตตอนถ่ายรูปอะ
อืม ครับ
เห็นเลยว่าเฮ้ย การซูมอะไรเงี้ยกับภาพ
อาใช่งานซูมเริ่มสู้ไม่ไหวแล้ว
ใช่25 Ultra คือกิน
ใช่เลย
นะครับถัดมาก็จะเป็นนี่เลย
อา
23 Ultra นะครับ
S23 เปลี่ยนไหม <chuckles>
ผมว่าเขาเปลี่ยนได้มัน2 ปีแล้ว
อืม
หลักๆที่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนคือน้ำหนักที่มันยังถือว่ามันหนัก
ใช่ครับหนักเลย อารวมถึงตัวกล้องไหมกล้องนี้ก็ได้ 2เลนส์อัปเกรดมา
ใช่ชุดกล้องอะไรพวกนี้นะครับอัปเกรดทั้งตัวของ
ใช่
จะบอกอัปเกรดก็ไม่เชิงเพราะหลายคนก็ยังบอกว่ายังชอบ optical 10 เท่าอยู่
อา
แต่เหมือนกับไม่รู้เจอเนื้อกันไม่รู้กัน
<chuckles>
คือบางครั้งถ่ายแหละเฮ้ยฝ้ามันไม่หายไปใช่ไหมพวก
อืมใช่โอ๊ยรุ่นนี้นี่คนบ่นเยอะเหมือนกัน
ว่าทำไมเหมือนกับอัพซอฟต์แวร์แล้วชุดกล้องมันดูแตกต่างจากเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
ก็ อัพมาหลายรอบแล้วก็ดูท่าคงจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับก็เลยคิดว่าขยับมา25ดีกว่า
ครับผม อืม ใช่ครับ
จบไปเลยนะครับเอาเครื่องไปจัดการซะ
อืม ใช่ครับอ๋อจะบอกว่าตัวของ S23 กับ S22 เนี่ยจอมันไม่ได้มีเคลือบกันแสงสะท้อน
ใช่อย่างหนึ่งด้วยนะครับ
อืมเพราะงั้นแล้วถ้าคนที่ใช้ S24 อยู่ต้องอัปไหมอะเขาบอกว่าเนี่ยมัน
อ่ะมันเพิ่งรุ่นเดียวใช่ไหมดูไม่ต่างกันเยอะ
อัปเดตได้ ใช่มันเพิ่งมารุ่นเดียวเองแถม Samsung ก็บอกเองว่าจะอัปเดตให้ถึง7ปีเลย
ใช่นะครับเรื่องของ One UI มาแน่ๆ
มาแน่
Galaxy AI ผมว่าก็จะมาได้แบบ อาจจะแบบ 100% เลยด้วยหรือเปล่า
ผมว่ามีความเป็นไปได้
ใช่ไหมแบบได้ทุกฟีเจอร์เลยนะครับพวก
อืม
Gemini Live หรือว่าจะเป็นแบบAudio Effect
อืม
ที่แบบตัดเสียงรบกวนได้อันนี้ไม่ชัวร์นะ
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
แต่คิดว่าน่าจะมาครบหมดนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นแบบลำบากมากเพราะชิปแค่
ใช่ครับ
gen เดียว
อืม
นะครับเพียงแต่ถ้าเกิดจะมองในอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณใช้ S24 Ultra อยู่แล้วคิดว่าควรจะเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนเนี่ยผมว่าเป็นความคุ้มค่า ทั้งของเม็ดเงินมากกว่า
อืม ยังไงครับหมายถึง
เพราะว่าถ้าคุณเอาตัวเครื่องแค่ปีเดียวครับ
ครับ
ไปเปลี่ยนเครื่องใหม่มี trade up
อา
ใช่ไหม
ได้ Top up เพิ่มอีก
มูลค่าเครื่องยังดีอยู่
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่อาจจะจ่ายแค่ประมาณ10,000หรือถ้าเกิดว่าคุณมีแบบคูปองส่วนลดใช้แต้มใช้
อืม โอ้โฮ
point นะเผลอๆจ่ายไม่ถึงนั้นด้วย
อา อาก็เออพอคิดในแง่นี้ก็ดูคุ้มค่านะที่จะเปลี่ยนเนี่ย
ใช่ก็คือเหมือนกับที่หลายคนเขาก็ชอบรีวิวกันมาแทบทุกปี อย่างคุณกิมเองก็มีการพูดถึงในห้องลองให้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าคุณจะเปลี่ยนมือถือใหม่อ่ะเอาจริงตอนนี้คือด้วยการที่มันมีโปรแกรมพวก Trade Up นี่แหละนะครับก็ตีว่าในการเปลี่ยนมือถือในแต่ละปีครับเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยอาจจะเสียเงินบวกเพิ่มไม่เกินประมาณ10,000
อืม ใช่
ถ้าเกิดเทียบกับเราทิ้งไปแบบ2ปีหรือ3ปีอ่ะก็จะกลายเป็นมูลค่ามันตกเยอะแล้ว
อืม
ก็กลายเป็นว่าต้องจ่ายเงินมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแต่เนี้ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยมีแผนการจัดการยังไงด้วย
อืม
นะครับผมคงไม่ใช่แบบว่าต้องเปลี่ยนทุกปีถ้าเงินมันช็อตเงินขาดมือคงไม่โอเคอ่ะ
ใช่เลย
ถูกไหมนะครับ
ครับผมผมว่าอีกเหตุผลหนึ่งของชาว S24 ก็คงจะเป็นเรื่องโทนภาพ
เอออันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ใช่ไหม โทนภาพเนี่ย
นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยฮะ
S25 มันดูดีกว่านะ
ใช่
เออ
ถ่ายคนนะครับแล้วก็เรื่องซูมด้วย
ใช่
ผมว่าอาจจะมองเฮ้ยตัวกล้องซูม tele ก็เท่าเดิมหรือเปล่าแต่ด้วยความที่มันมีตัว
อืม
smooth zoom อ่ะแล้วก็จัดการได้ดีขึ้น
แต่เดี๋ยวพออัป One UI 7เนี่ย skin tone น่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าพี่
ผมก็ถามซูมมาเหมือนกัน
อืม
เขาก็บอกว่าน่าจะช่วยปรับขึ้นได้นะครับเพียงแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้อยู่แค่ตัวซอฟต์แวร์ไง
ครับ
อยู่ที่ chipset ด้วย
อืม
การประมวลผลภาพต่างๆของ CPU NPU อะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยอาจจะไม่สามารถการันตีได้ว่า พออัพซอฟต์แวร์แล้วจะได้ลักษณะของโทนภาพหรือแม้แต่ตัวฟีเจอร์ตัวของการซูมกล้องอะไรเงี้ย
อา
จะได้เหมือนกับ S25 Ultra เป๊ะเลย
อืม
อาจจะไม่การันตีได้นะครับแต่ก็บอกว่าอาจจะมีการอัปเดตแก้ไขให้ประมาณนึงแหละ
ครับผม งั้นก็ใครที่ใช้ S24 อยู่ก็รอลุ้นเอาแล้วกัน
อ่ะรอได้อีกรอบนึง
ใช่ครับ
อาจจะมีช่วงเวลาให้แบบ รอเช็ค One UI 7 ก่อน
อืมใช่
ว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่โอเค
อืม
อาจจะเปลี่ยนใจมาเป็น S25 ก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
ครับอันนี้แล้วแต่เลย
แต่ว่ารอบที่แล้วนี่มีคนเจ็บกับ Remobi มา
อ๋อจริงด้วย
ใช่กดยับเลย
ผม เองก็เจอเหมือนกันโอ้โหบอกเลยรอบที่แล้วนะ
ครับ
มีโมบี้คือเราเคยเทรดมาหลายปีติดกันเรารู้
อืม
ว่าสภาพไหนได้เกรด A
ครับ
ราคาเต็มนะครับแต่ครั้งที่แล้วรีโมบี้แบบโอ้โหผมว่าหลายคนก็บ่นเหมือนกัน
อืม
จากเดิมเนี่ยรอยขีดเล็กๆนะครับ A
ครับ
รอยแบบขนแมว A
อะฮะ
ครั้งล่าสุดนะครับแทบจะเอาแว่นขยายมาส่องเหมือนส่องพระแล้วอะ
<laughs> เอาแล้ว
มีนี่
ไม่ได้อันนี้รอยขนแมว
B กดยับมากนะครับโอ้ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็มาแชร์กันได้
โอ้โฮ ก็ ใช่ครับมาคุยกันหน่อย <chuckles>
<laughs> จนแบบมีเจ้าอื่นให้เล่นได้ไหม
อาเออใช่
ต้องไปลองเช็คดูจริงๆมีหลายเจ้านะที่แบบว่ารับซื้อมือสองอ่ะ
ลองดู ไม่ ผมว่าบางทีเราไปขายเองเนี่ย
เอาไม่แน่ไม่แต่ส่วนมากตอนขายเองอ่ะมันจะขาดส่วน
ดีกว่าราคาดีกว่านะ
top up
อืมอ๋อเออใช่
ผมเคยลองเช็คแล้ว คือ สมมติว่าตีว่าขายเอง
ครับ
ได้ 20,000
อืม
ตีกับ Remobi ได้ 15,000 แต่มี top up จาก
อืม
โอเปอเรเตอร์ไงให้อีกหมื่นให้อีกหมื่นก็จะกลายเป็น
อ่ะได้ 10,000 15,000 เออ
25,000 คุ้มกว่า
ก็จริงแฮะ
ต้องไป weight ดูนะครับผมว่า
ใช่
ถ้าตีราคา Remobi ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ คุ้มไม่คุ้มยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่าอีกทีนึง
อืม
อาจจะมองว่าเฮ้ยแต่ประมาณนี้แต่ top up โอเคแล้ว
ใช่
หรือไม่ก็โอ้ถ้าแบบนี้ขายมือสองดีกว่า
อืมใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลองพิจารณากันด้วยนะครับ
พูดแล้วผมหาก่อนมีรอยไหมเนี่ย <laughs> แต่พี่ลืมไปหรือเปล่าครับว่า S Pen เนี่ย
เฮ้ยนี่ก็มี 25 Ultra มี
อ้าว
S Pen นะนี่ไง
อ่า มันเอ้ย
หอมกว่าด้วยของคุณน่ะเป็นไง
ไหน เขากิน ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ <laughs> อ่ะคือมันเหมือนกันก็จริงแต่กลิ่นไม่เหมือน <laughs> แล้วก็
เฮ้ย
<laughs> มันเหมือนกันก็จริงนะแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งไม่เหมือน ก็คือ
ก็เขียนได้เหมือนกันเนี่ยมีกดโน้ตมานี่ไง
เอ้า แล้วพี่กดชัตเตอร์ถ่ายรูปได้หรือเปล่า
เฮ้ยว่า
มันตัดออกไปแล้วพี่
เอาตัดบลูทูธไปแล้วนี่ก็ทำ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อัปราคาดาบ้าไม่ได้แล้วดิ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยโอ้นี่ผม
เปลี่ยนกล้องก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ยนี่ไง
อดเฟี้ยวแล้วอดเฟี้ยว <laughs> ใช้คำว่าเฟี้ยว
อดเฟี้ยวเลย
ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเศร้าแล้ว ซูมเข้าหน้าเลย ไม่ได้แล้วนี่ คนเท่ๆเขาใช้กันนี่พี่ นี่ปัดนี่
เฮ้ยผมมี Galaxy Ring
อ้าว
ชัตเตอร์ได้เหมือนกัน
อ้าว แล้วจะเปลี่ยนเลนได้เปล่า
อ้าว จับนิ้ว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 เดี๋ยวผมกด ชัตเตอร์ได้เหมือนกัน
โอ้โห
แต่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้
เปลี่ยนเลนไม่ได้นี่โอ้โหนี่ได้หมดเลย
โอ้โอเค
ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงเอาออกอ่ะ
Samsung ครับ บอกเราหน่อยครับ <laughs> เอ้พี่หรือจะลองถาม Gemini Live หรือว่า Galaxy AI ไหม
ดีดีเอาลองบ้างลองบ้างนะ
ลองดู
ถ้าเราใช้ Samsung S22 S23 S24 อยู่เนี่ยควรเปลี่ยนเป็น S25 Ultra หรือเปล่า
สวัสดีครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรจากโทรศัพท์เครื่องใหม่ครับ ถ้าคุณพอใจกับ S22 S23 หรือ S24 ที่ใช้อยู่แล้ว และไม่มีปัญหาอะไรกับมัน อัปเกรดอาจไม่ใช่เรื่องจำเป็น อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือฟีเจอร์เจ๋งๆ ที่รุ่นใหม่ มีให้ S25 Ultra อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ โดยเฉพาะถ้าคุณชอบถ่ายรูปหรือเล่นเกมหนักๆ
อืม
คุณลองบอกมาได้ไหมครับ ว่าตอนนี้คุณใช้รุ่นไหนอยู่ และอะไรที่ทำให้คุณอยากเปลี่ยนโทรศัพท์
เฮ้ยถามกลับด้วยเว้ย
อ่า
นะ
ต้องการแบบเอาข้อมูลจากเราเพิ่ม
ใช่อ่ะ S22 Ultra ครับ
อ๋อ S22 Ultra นี่เองครับ ผมเข้าใจแล้ว คุณลองบอกมาได้ไหมครับว่าอะไรที่ทำให้คุณอยากเปลี่ยนโทรศัพท์
ตอนนี้คือมันเริ่มร้อนแล้วก็ตอนใช้งานกล้องไม่ค่อยชัด
อืม
เข้าใจครับ S22 Ultra เป็นรุ่นที่ดี แต่พอใช้ไปนานๆ ก็เริ่มมีปัญหาบ้าง เป็นเรื่องปกติ ลองสังเกตดูนะครับว่าปัญหาเรื่องร้อนเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน และเวลาไหนบ้าง เช่น เวลาเล่นเกมหนักๆ หรือถ่ายวิดีโอเป็นเวลานานๆ ส่วนเรื่องกล้องไม่ชัด ลองเช็คดูนะครับว่าเลนส์มีรอยขีดข่วน หรือสิ่งสกปรกไหม หรืออาจจะลองรีสตาร์ทเครื่องดูก็ได้ครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ถ้าปัญหาเหล่านี้แก้ไม่หายจริง ๆ
จริงๆ
S25 Ultra อาจเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะโดยทั่วไปแล้วรุ่นใหม่ๆ จะมีการพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้ไประดับหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
อื้อฮือ
เฮ้ยมันเจ๋งนะแล้วนี่มันตอบจริงนะครับผมนี่เห็นนะตอบจริงเลยเนี่ย
ใช่ โอ้โฮแล้วเรียกว่าตอบแบบ
มาเป็นคนเลย
ไม่ขายเกินไปด้วยนะมีแบบว่าเออที่ถ้ายังดีอยู่ไม่ต้องอัปอืม
ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อะไรอย่างนี้แต่เราขายแหลกเลยเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
<laughs> โอ้โฮดีครับดี
คุยรู้เรื่องนะ
ใช่ก็ว่างั้นซื้อ S25 ดีกว่าครับไปนั่งคุยกัน
มีเพื่อนแก้เหงา
<chuckles>
มาถึงตรงนี้ก็อยากจะถามเหตุผลของแต่ละคนเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ยตอนนี้ทุกคนใช้รุ่นอะไรกันอยู่นะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วก็คิดแล้วหรือยังว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะเปลี่ยนบางคนอาจจะมาจาก3รุ่นนี้
ครับผม ใช่ อืม
อยากเปลี่ยนเพราะอะไรหรือว่าถือต่อไปก็ได้ยังไม่รีบนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครมาจากนู่นเลยโน้ต 20ยังมีไหมยังมีใครใช้อยู่ไหมมีเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับ
โอ้โฮ ได้ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเล็งแล้วจองแล้วเปลี่ยนแล้วนะครับเลือกสีอะไร
อาคอมเมนต์บอกกันหน่อยโอ้สีใหม่สวยหลายรุ่นเลยหลายเครื่อง
เม้นบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> ใช่นะครับผมวันนี้ผมพัดนะครับผม
ผมหมีพูห์ครับ
ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปซื้อกันเปลี่ยนอยู่แล้วไม่เอาแล้ว
สรุปเปลี่ยนไหม เห็นเลยใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
3เครื่องแรกได้เท่าไหร่
ฮะอ๋อเอาไป3เครื่องโอ้โฮ
อาจจะได้ตังค์คืนด้วยนะ
ผมเป็นไปได้นะพี่ <chuckles>
<laughs>